สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน และชาวราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2564 ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเน้นไปที่ลัคนาก่อนนะคะท่านไหนไม่ทราบลัคนาดูตามราศีได้วันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม คือท่านที่เกิดในราศีมิถุนค่ะ เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักคนโสดคนมีคู่ทั่วไป ส่วนคลิปรักสามเศร้าจะมีคลิปแยกให้อีกต่างหากนะคะ มาเริ่มที่เรื่องการงานก่อนสำหรับมิถุนที่ว่างงาน มิถุนที่ว่างงานมีโอกาสได้งานแบบปุบปับรับโชค แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ บางทีอาจจะได้งานแบบไม่ได้วางแผนไว้ก่อน ท่านอาจจะเดินทางไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมเพื่อน เดินทางไปหาคนรักบังเอิญได้งานเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะไปรับงานแบบเป็นจ็อบเป็นงานพิเศษไปช่วยงานคนนั้นคนนี้แล้วก็ได้ค่าตอบแทนกลับมา ส่วนท่านที่ทำงานอาชีพอิสระค่ะ ก็มีอุปสรรคเข้ามาบ้างเป็นธรรมดานะคะ ระวังปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับคู่ค้าสมาคมต่างๆ ในสายอาชีพสายงานของเราทำให้ท่านมีความรู้สึกกังวลใจหรือไม่สบายใจ หรืออาจจะเป็นคำพูดก็ได้นะคำพูดของคนบางคนที่สร้างความไม่พอใจให้กับเรา ฟังแล้วมันขัดหูฟังแล้วไม่สบอารมณ์อะไรประมาณนี้ งานของท่านยังสามารถไปได้เรื่อยๆอยู่มีอุปสรรคเข้ามาเรื่อยๆให้เราได้แก้ไข แต่คุณก็สามารถแก้ไขได้แหละ คุณเป็น6ไม้เท้านะคะ งานเรามันอาจจะไม่ถึงขนาดลดผลโดดเด่นขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังประคองไปได้เรื่อยๆอยู่ ส่วนท่านที่ทำอาชีพข้าราชการค่ะ มนุษย์เงินเดือนมีเงินเดือนประจำ มีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นอยู่นะในช่วงเมษายนนี้นะคะ บางคนก็อาจจะได้ทำงานหลายอย่างพร้อมๆกันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับภาระงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบเราอยากจะเคลียร์งานให้เสร็จให้เรียบร้อยอยากจะพักผ่อนในช่วงเมษายนนี้ แต่ว่าเจ้านายก็ป้อนงานใหม่มาอีกทำให้มันต้องทำแบบ2มือพร้อมๆกัน2งานพร้อมๆกัน ประกอบกับเพื่อนร่วมงานหรือบุคคลในองค์กรของเราที่มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยหรือขัดแย้งหรืออาจจะถกเถียงกันในที่ประชุมนะคะ หรือบางท่านมีความรู้สึกอึดอัดกับการทำงานอึดอัดกับสถานการณ์บางอย่างก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะว่างานของคุณมันสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้เป็นอย่างดี บางคนอาจจะอึดอัดกับการที่โดนผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถมีรายได้จากงานตรงนี้ได้ ก็ต้องทนกับความอึดอัดนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเราเป็นรายได้หลัก เรื่องการเงินค่ะ การเงินเนี่ยมีไพ่เดอะมูนเข้ามา คุณมีไพ่เดอะมูนเข้ามาถึง2ใบนะคะ บรรยากาศของความรู้สึกกังวลใจในบางเรื่อง ความไม่สบายใจในบางอย่าง มันก็มีเข้ามาปะทะจิตใจเราอยู่เรื่อยๆ มิถุนมีโชคลาภเข้ามาอยู่นะคะ มีโชคลาภเข้ามา แต่ว่ามันมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเยอะ สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบมันเยอะ อาจจะมีเงินเก็บน้อย หรือบางท่านอาจจะไม่เหลือเงินเก็บเลยมีโชค มีลาภ มี มีการเงินเข้ามา แต่ว่ามันก็มีเหตุให้จะต้องจ่ายออกไปต้องใช้จ่ายเยอะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลด้วยค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็มา แล้วก็ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายจิปาถะในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่มันไม่ยอมลดลาวาศอกสักทีนึงนะคะ บางท่านจะได้หมดเงินไปกับการช่วยเหลือเจือจุนผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีเป็นเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองหรือผู้ใหญ่ในบ้านอะไรประมาณนั้น การเงินหาที่พึ่งพาได้ยากนิดนึงนะคะ เราจะต้องพึ่งตัวเราเอง พึ่งลำแข้งของตัวเองนะ โชคลาภจากการเสี่ยงพอมีค่ะ แต่ว่าพอได้แล้วก็มีเหตุให้จะต้องจ่ายออกไป เงินเข้ามือซ้ายแล้วก็จ่ายมือขวา <laughs> อะไรทำนองนี้ ค่อนข้างที่จะได้หมุนเงินเยอะเหมือนกัน ต่อไปมาดูเรื่องความรักค่ะ คนโสดก่อนเลยได้ไพ่เดสขึ้นมาเลยนะคะ คุณอาจจะสละโสด คุณอาจจะหยุดสถานะของการโสดได้แล้วในเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ หมายความว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามานะคะ เป็นคนที่น่าดึงดูดใจ เป็นคนที่น่าลุ่มหลงหลงไหล เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ หรือบางท่านอาจจะได้พบปะกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบ เป็นทหาร เป็นตำรวจ คนนี้ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วต้องระวังให้ดี มันเป็นบรรยากาศของความรักที่มีแผลนะคะ หรือความรักที่มีอุปสรรคบางอย่าง อาจจะเขามีแฟนอยู่แล้ว รักลับๆ รักสามเศร้าเบาๆ ที่จะเข้ามา เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะกับเขาได้ แอบคบ แอบคุย แอบรัก รักเปิดเผยไม่ได้ หรือตัวเราเองอาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่จริงจังนะคะ ยังไม่จริงจัง แล้วก็มีคนเข้ามาเพิ่มใหม่ แล้วเราอาจจะเป็นคนที่คบซ้อนหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ผู้อ่านมองว่าพลังงานของมิถุนณช่วงเมษายนนี้คุณน่าจะจริงจังกับความรักนะ พลังงานของการคบซ้อนนี่น่าจะเป็นของคนที่เข้ามามากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่ดูดีมากเลยนะคะ คนที่มีคู่ความรักมั่นคงไปได้เรื่อยๆ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่ไปหน้าไม่มาหลังนะคะ <laughs> คือมันโอเคอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีอะไรหวือหวามากขึ้น ไม่ต้องมีอะไร เพิ่มหรือว่าลดน้อยลง มันเป็นไปในบรรยากาศที่มันเคยเป็นมานั่นแหละ แต่ว่าติดนิดนึงช่วงนี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งแอบขี้หึงขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวมิถุนประจำเดือนเมษายน 2564 ผิดพลาดประการใดผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ